สวัสดีครับมาพบกับช่อง Mac Property เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพามาชมบ้าน Pool Villa สร้างใหม่ 2 ชั้นสไตล์คลาสสิกนะครับซึ่งบ้านเนี่ยตั้งอยู่ตำบลวัดเกตอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ใกล้สนามกอล์ฟจิมคาน่าค่ายกาวิละเดินทางไปสะพานนวรัฐเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองใกล้มากๆเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับก่อนจะเข้าไปชมภายในตัวบ้านยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดชมคลิปดีๆจากทางช่อง Mac Property ครับ ตัวบ้านนะครับจะเป็นบ้านนอกโครงการไม่มีค่าส่วนกลางขนาดที่ดินจะเริ่มต้นที่ 141 ถึง 175 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 382 ตารางเมตร มี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้น 18,436,000 บาท เป็นราคาที่ยังไม่รวมตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ครับ บ้านหลังนี้ผมจะพามาชมหลังนี้นะครับจะมีขนาดที่ดินอยู่ที่ 175 ตารางวา ราคา 23,360,500 บาท เป็นราคาที่รวมตกแต่งเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่ครับ ส่วนประตูทางเข้าบ้านนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ทางนะครับผม ทางแรกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นประตูรั้วใหญ่นะครับผมมาพร้อมกับประตูรีโมทอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประตูบานเล็ก สามารถเข้าทางนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของโรงจอดรถนะครับพื้นโรงจอดรถก็จะ เทเป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์นะครับผม สามารถจอดรถในร่มตรงนี้ได้2คันแล้วก็จอดซ้อนคันอีก2คันรวมกันเป็น4คันครับผม ก็จะมี EV Charger นะครับรองรับรถที่สามารถชาร์จไฟในอนาคตตรงนี้ได้นะครับก็มาต่อ EV Charger ตรงนี้ได้ครับ แล้วก็บริเวณ ด้านข้างโรงจอดรถก็จะเป็นสนามหญ้านะครับจัดตกแต่งเป็นสวนหย่อมสนามหญ้าบริเวณตรงนี้นะครับปลูกต้นไม้นะครับริมรั้วนะครับแล้วก็มีทางเดินด้านข้างตัวบ้านนะครับแล้วก็ บริเวณด้านข้างตัวบ้านก็จะเป็นสวนหินครับผมจัดตกแต่งไปด้วยสวนหินเป็นทางเดินด้านข้างตัวบ้าน แล้วก็ ด้านข้างตัวบ้านฝั่งนี้นะครับ ก็จะจัดตกแต่งไปด้วยสวนหินเช่นกันแล้วก็มีทางเดินด้านข้างตัวบ้านทะลุไปถึงบริเวณสระว่ายน้ำด้านหลังตัวบ้านได้เลยครับ ด้านในโรงรถก็จะมีปลั๊กไฟตรงนี้ให้1จุดนะครับเอาไว้สำหรับ ต่อเครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดรถบริเวณตรงนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปชมข้างในตัวบ้านกันครับประตูทางเข้าบ้านตรงนี้ก็จะเป็นระบบ digital door lock ครับ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะครับ ฝั่งตรงข้ามประตูนะครับก็จะเป็น built-in ตู้เก็บรองเท้าโทนสีขาวตรงนี้นะครับเก็บรองเท้าเก็บของใช้ต่างๆตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็มีเบาะนั่งสำหรับใส่รองเท้าก่อนออกจาก บ้านตรงนี้ครับผมแล้วก็พื้นของตัวบ้านนะครับชั้นหนึ่งก็จะเป็นพื้น SPC ลายไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานะครับผม2ตัวเอาไว้สำหรับเป็นโซนนั่งเล่นโซนอ่านหนังสือบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ก็จะเป็น built-in ชั้นวางหนังสือนะครับลายไม้นะครับผมวางหนังสือวางของประดับตกแต่งบริเวณตรงนี้ได้นะครับแล้วก็พิเศษเลยสำหรับบ้านของที่นี่นะครับก็ฝ้าเพดานก็จะเป็น double volume นะครับสูงถึงประมาณ6เมตรเลยครับตรงนี้ เดินเข้าไปข้างในนะครับก็จะเป็นโซน ห้องนั่งเล่นหรือว่า living room นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ5 คูณ 5 เมตรโดยประมาณนะครับ สำหรับบ้านตัวอย่างนะครับก็จะจัดตกแต่งไปด้วยโซฟาหนังสีครีมนะครับตรงนี้นะก็มีโซฟา มีเบาะนั่งนะครับเป็นเบาะนั่ง ผ้าสีน้ำตาลตรงนี้ด้วยแล้วก็จะมีโต๊ะรับแขกเป็นโต๊ะรับแขกกระจกนะครับผมตรงนี้ built-in ชั้นวางทีวีนะครับผมลายไม้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ลายหินอ่อนนะครับมีชั้นวางของนะครับผมวางของประดับตกแต่งทั้งสองฝั่งตรงนี้วาง ข้าวของเครื่องใช้หรือว่า หนังสือบริเวณตรงนี้ได้แล้วครับแล้วก็จะมีทีวีจะ LCD เป็นสมาร์ททีวีตรงนี้ให้ครับ ตรงห้องนั่งเล่นนะครับก็จะมีประตูกระจกบานสไลด์สามารถเปิดออกไปบริเวณด้านนอกตัวบ้านตรงสระว่ายน้ำได้ครับ เปิดออกมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารด้านนอกตัวบ้าน ด้านซ้ายมือผมตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารหวายเทียมนะครับสำหรับ6ที่นั่ง แล้วก็ฝั่งตรงข้าม ก็จะเป็น เคาน์เตอร์บาร์นะครับผมเอาไว้สำหรับนั่งจิบชาจิบกาแฟนั่งดื่มเครื่องดื่มตรงนี้ได้นะครับ เดินออกมาตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์เช่นกันนะครับ มีโซฟาหวายเทียมตรงนี้ให้ด้วยนะครับเอาไว้สำหรับ นั่งรับประทานอาหารนั่งเล่นนั่งปาร์ตี้จัดปาร์ตี้ตรงนี้ก็ได้นะครับผม ตรงสระว่ายน้ำนะครับก็จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาด4 x 8 เมตรนะครับลึก 1.2 ถึง 1.5 เมตรนะครับแล้วก็ด้านข้างสระว่ายน้ำก็จะมี โซฟาหวายเทียมตรงนี้ให้นะครับเป็นเบาะนะครับหวายเทียม เอาไว้สำหรับนั่งเล่นริมสระว่ายน้ำตรงนี้ได้นะครับด้านข้างสระว่ายน้ำก็จะมีพื้นที่เหลือค่อนข้างเยอะเลยสามารถจัดปาร์ตี้นะครับปิ้งย่างปาร์ตี้รับประทานอาหารบริเวณริมสระว่ายน้ำตรงนี้นะครับขึ้นมาจากสระว่ายน้ำตรงนี้แล้ว เราก็สามารถมาล้างตัวบริเวณ shower ตรงนี้ได้ครับ กลับเข้ามาข้างในตัวบ้านนะครับถัดจากโซนห้องนั่งเล่นหรือว่า living room ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหาร จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ3 คูณ 4 เมตรโดยประมาณนะครับ ก็จัดตกแต่งไปด้วยโต๊ะรับประทานอาหารไม้นะครับสำหรับ 6 ที่นั่งนั่งรับประทานอาหารตรงนี้ได้ครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นโซนครัวตะวันตกครับ ครัวตะวันตกจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ4 คูณ 4 เมตรโดยประมาณนะครับจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว U ครับผม เป็น built-in เคาน์เตอร์ครัวลายไม้นะครับข้างบนก็จะเป็นลายหินอ่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ช่องสำหรับใส่ไวน์ครับผม แล้วก็จะมีปลั๊กไฟตรงนี้ให้1จุดครับ ตู้เก็บของชั้นล่างนะครับผม แล้วก็ มีลิ้นชักเก็บจานชามช้อนส้อมตรงนี้นะครับ มีกระจกให้2ด้านนะครับเปิดออกไปจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับเอาไว้นั่งดื่มเครื่องดื่มด้านนอกตัวบ้านเนาะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องล้างจานครับ ซิงค์ล้างจานมีให้2หลุมนะครับผมใต้ซิงค์ล้างจานก็จะเป็นตู้เก็บของเช่นกัน ฝั่งนี้ก็จะมีปลั๊กไฟให้ 2 จุดนะครับ ข้างบนก็จะเป็นตู้เก็บของ built-in ตู้เก็บของชั้นบนนะครับ มีเตาแก๊สไฟฟ้านะครับของ h a f l e แล้วก็มีฮูดดูดควันนะครับ เตาอบนะครับสำหรับใครที่ชอบทำขนมทำเบเกอรี่ทำพิซซ่าตรงนี้ก็เหมาะเลยนะครับ มีปลั๊กไฟตรงนี้ให้อีก 1 จุดนะครับ แล้วก็มีไมโครเวฟแล้วก็มีตู้เย็นขนาดใหญ่ของ Samsung ให้ครับ โซนรับประทานอาหารนะครับ ก็จะมีประตูเปิดออกไปครัวไทยครับ เปิดออกมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่ไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าครับ แล้วก็ครัวไทยนะครับ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L นะครับผม built-in ลายไม้แล้วก็ข้างบนก็เป็นลายหินอ่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ซิงค์ล้างจาน 1 หลุมนะครับ มีปลั๊กไฟให้ 2 จุด มีเตาแก๊ส มีฮูดดูดควัน แล้วก็มีตู้เย็นให้ครับ ประตูเปิดออกไปด้านข้างตัวบ้านนะครับ ก็จะมีก๊อกน้ำให้ 1 จุดตรงนี้นะครับ เผื่อไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้าด้านข้างตัวบ้าน ด้านข้างตัวบ้านตรงนี้ก็จะมีห้องพี่แม่บ้านนะครับ นี่จะเป็นห้องของพี่แม่บ้าน หรือว่าจะทำห้องนี้เป็นห้องเก็บของห้องอเนกประสงค์ หรือว่าห้องซักรีดด้านข้างตัวบ้าน ด้านนอกตัวบ้านตรงนี้ก็ได้ครับ มีห้องน้ำในตัว 1 ห้อง ห้องน้ำในตัวตรงนี้นะครับ ก็จะมี อ่างล้างหน้านะครับ กระจกเงา สุขภัณฑ์ แล้วก็ฝักบัวอาบน้ำครับ ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดครับผม เก็บของใช้ต่างๆตรงข้างในห้องนี้ได้เลย แล้วก็บ้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ห้องนอน จะมีห้องนอนชั้นล่าง 1 ห้องคือห้องนี้ครับ ห้องนอนชั้นล่างนะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 3.5 คูณ 3.5 เมตรประมาณนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ก็จะจัดตกแต่งไปด้วยเตียงนอนขนาด 5 ฟุตนะครับ เป็นเตียงนอนโทนสีขาว บนหัวเตียงนอนทั้งสองฝั่งก็จะมีโต๊ะนะครับ เก็บของโต๊ะวางของบนหัวเตียงนอนตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น built-in โต๊ะทำงานนะครับ นั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือตรงนี้ได้ มีตู้เสื้อผ้านะครับ โทนสีขาวนะครับ แล้วก็มีโต๊ะวางของนะครับผม ชั้นวางของตรงนี้ก็จะมีลิ้นชักเก็บของตรงนี้ให้ด้วย ห้องนอนชั้นล่างห้องนี้นะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัว 1 ห้องครับ ห้องน้ำในตัวนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ2คูณ 2.5 เมตรโดยประมาณ มีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้าของคอตโต้แล้วก็มีกระจกเงาขนาดใหญ่เลยปลั๊กไฟตรงนี้ให้1จุดนะครับ สุขภัณฑ์จะเป็นของคอตโต้เช่นกันโซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกมีกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกให้เป็นตู้อาบน้ำกระจกนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับฝักบัว rain shower ระบบน้ำร้อนน้ำเย็นครับ ห้องนั่งเล่นนะครับก็จะใช้ห้องน้ำรวมร่วมกันคือห้องนี้ครับ ห้องน้ำรวมนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 1.5 คูณ 1.8 เมตรโดยประมาณนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าของน้ำนะครับกระจกเงาขนาดใหญ่ แล้วก็สุขภัณฑ์จะเป็นของคอตโต้ครับ รับชมชั้นล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านขึ้นไปชมบนชั้น 2 กันต่อครับ เดินขึ้นมาบนชั้น 2 นะครับเราได้พบกับโซนห้องนั่งเล่น บนชั้น 2 นะครับตรงนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ5คูณ5เมตรครับ โซนห้องนั่งเล่นตรงนี้นะครับก็จะจัดตกแต่งไปด้วย โซฟาหนังสีครีมนะครับแล้วก็จะมีโต๊ะรับแขกเป็นโต๊ะรับแขก ลายไม้แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นลายหินอ่อนครับ ตรงนี้จะเป็นชั้นวางทีวีนะครับลายไม้แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นลายหินอ่อนเช่นกัน มีลิ้นชักเก็บของนะครับผมค่อนข้างเยอะเลยตรงนี้ วางทีวีจอ LCD Smart TV ตรงนี้ได้นะครับเอาไว้สำหรับดูหนังฟังเพลงนะครับผมก่อนเข้าห้องนอนหรือว่าคุณผู้ชายท่านไหนที่ชอบดูฟุตบอลนะครับก็ออกมาดูฟุตบอลด้านนอกห้องนอนตรงนี้ก็ได้ครับ จะมีประตูกระจกบานสไลด์นะครับเปิดออกไประเบียง ตรงนี้นะครับเอาไว้สำหรับ นั่งจิบชาจิบกาแฟยามเช้านะครับผม ตรงนี้ได้แล้วก็สามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำด้านนอกตัวบ้านได้ครับ บนชั้น 2 นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอน master นะครับ ในส่วนของโซนห้องนอน master นะครับ ส่วนห้องนอนตรงนี้นะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ4คูณ5เมตรโดยประมาณนะครับผม ก็จะจัดตกแต่งไปด้วยเตียงนอนขนาด 6 ฟุต เป็นเตียงนอนโทนสีขาวนะครับตรงนี้แล้วก็บนหัวเตียงนอนทั้งสองฝั่งก็จะมี โต๊ะวางของนะครับผมให้ทั้งสองฝั่งเลย มีเบาะนั่งนะครับ เป็นเบาะนั่ง สีขาวนะครับผมเป็นเบาะผ้าสีขาวไว้สำหรับนั่งเล่นนั่ง อ่านหนังสือบริเวณตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มี built-in โต๊ะทำงานนะครับผมโทนสีขาวตรงนี้ แล้วก็ built-in ชั้นวางทีวีโทนสีขาวมาพร้อมกับทีวีจอ LCD เป็นสมาร์ททีวีขนาดใหญ่ตรงนี้ให้เลย แล้วก็ พิเศษเลยสำหรับห้องนอน master นะครับ ก็จะมีประตูกระจกบานสไลด์ เปิดออกไป ระเบียงด้านนอกห้องนอนตรงนี้ที่เชื่อมต่อกับโซนห้องนั่งเล่นบนชั้น 2 ครับ ต่อไปจะเป็นโซน walk-in closet ครับของห้องนอน master โซน walk-in closet นะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 4.5 คูณ 4 เมตรประมาณนะครับผม ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็น island นะครับ เอาไว้สำหรับวางของประดับของตกแต่งของใช้ต่างๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีลิ้นชักเอาไว้สำหรับ วางนาฬิกาวางแก้วแหวนเงินทองนะครับ ของประดับตกแต่งในลิ้นชักตรงนี้ได้ สำหรับบ้านตัวอย่างหลังนี้นะครับ ก็จะมี built-in ตู้เสื้อผ้าเป็นตู้เสื้อผ้ากระจกนะครับ ก็มีให้ค่อนข้างเยอะเลยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นวางของนะครับ วางกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับผมตรงนี้ได้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตู้เสื้อผ้ากระจกเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นสำหรับวางกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับ มี built-in โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ มาพร้อมกับกระจกเงาขนาดใหญ่เลยครับ สำหรับห้องนอน master ก็จะมีห้องน้ำในตัว1ห้องตรงนี้นะครับ ห้องน้ำนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ2คูณ 4.5 เมตรโดยประมาณนะครับผม พิเศษเลยสำหรับ ห้องน้ำในห้องนอน master ก็จะมีอ่างอาบน้ำนะครับผมสำหรับคุณผู้หญิงตรงนี้ให้เลย แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้านะครับ มาพร้อมกับอ่างล้างหน้าแบบ His and Her ของ Cotto แล้วก็กระจกเงาขนาดใหญ่ครับผมมีปลั๊กไฟตรงนี้ให้1จุดด้วยนะครับ สุขภัณฑ์ครับจะเป็นของ Cotto โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกมีกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกตรงนี้ให้มาพร้อมกับฝักบัว rain shower ครับ ต่อไปเนี่ยผมจะพาไปชมห้องนอนห้องที่ 2 ของชั้น 2 กันครับ ห้องนอนห้องที่2นะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ3คูณ5เมตรโดยประมาณนะครับก็จะจัดตกแต่งไปด้วยเตียงนอนขนาด 5 ฟุตโทนสีขาวนะครับแล้วก็บนหัวเตียงนอนทั้งสองฝั่งก็จะเป็น โต๊ะวางของนะครับผม วางของวางโคมไฟนะครับ ตรงข้ามเตียงนอนก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าโทนสีขาวนะครับผมแล้วก็จะมี โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็พร้อมกระจกเงาขนาดใหญ่ตรงนี้ให้ มีห้องน้ำในตัว1ห้องครับ ห้องน้ำในตัวนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ2คูณ 2.5 เมตรโดยประมาณนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าของคอตโต้แล้วก็กระจกเงาครับมีปลั๊กไฟตรงนี้ให้1จุดนะครับแล้วก็สุขภัณฑ์ของคอตโต้เช่นกัน โซนอาบน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียก มีกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกให้มาพร้อมกับฝักบัว rain shower ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนห้องที่3ของชั้น2กันครับ ห้องนอนห้องที่3ห้องนี้นะครับในส่วนของโซนห้องนอนนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ4คูณ 4.5 เมตรประมาณนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น เตียงนอนขนาด 6 ฟุตโทนสีขาวนะครับแล้วก็บนหัวเตียงนอนทั้งสองฝั่งก็จะเป็นโต๊ะวางโคมไฟนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี โซฟานะครับเป็นโซฟาหนังสีครีมตรงนี้ไว้สำหรับนั่งเล่นอ่านหนังสือนะครับผมตรงนี้ได้ ตรงข้ามเตียงนอนก็จะมี built-in โต๊ะทำงานโทนสีขาวนะครับตรงนี้แล้วก็มี built-in ชั้นวางทีวีโทนสีขาวแล้วก็มาพร้อมกับทีวีจอ LCD เป็นสมาร์ททีวีขนาดใหญ่ตรงนี้ให้ครับ ต่อไปจะเป็นโซน walk-in closet ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้านะครับลายไม้นะครับผมมาเก็บ แขวนเสื้อผ้าตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางของเอาไว้วางของประดับของตกแต่งกระเป๋าแบรนด์เนมตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ built-in โต๊ะเครื่องแป้งนะครับมาพร้อมกับกระจกเงาขนาดใหญ่ครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับทั้งสองฝั่งก็จะมี built-in ตู้เสื้อผ้าให้หมดเลยนะครับผมตรงนี้จะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้าลายไม้นะครับแล้วก็มีชั้นวางของนะครับผมวางของประดับตกแต่งกระเป๋าแบรนด์เนมตรงนี้ได้แล้วก็ มีลิ้นชักเก็บของนะครับผมเป็น soft close ครับ มีห้องน้ำในตัว1ห้องนะครับ ห้องน้ำในตัวนะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ2คูณ5เมตรโดยประมาณนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โซนอาบน้ำแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกมาพร้อมกับกระจกกั้นโซนแห้งโซนเปียกให้นะครับ ฝักบัว rain shower ครับ สุขภัณฑ์เป็นของคอตโต้ครับ อ่างล้างหน้านะครับ จะเป็น เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าแล้วก็อ่างล้างหน้าแบบ His and Her มีปลั๊กไฟตรงนี้ให้ 1 จุดมาพร้อมกับกระจกเงาขนาดใหญ่ครับ แล้วก็พิเศษเลยสำหรับห้องนอนห้องที่ 3 ห้องนี้นะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่รองลงมาจากห้องนอน master มีอ่างอาบน้ำให้เช่นกันนะครับสำหรับคุณผู้หญิงครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้าน Pool Villa สร้างใหม่ 2 ชั้นสไตล์คลาสสิกหลังนี้นะครับ ตั้งอยู่ตำบลวัดเกตอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากนัดชมบ้านหลังนี้นะครับ ติดต่อผมมาได้ตรงที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างตรงนี้ได้เลย ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดชมคลิปรีวิวบ้านสวยๆจากทางช่อง Mac Property แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ